ว่านเมื่อก่อนนี่คือของกาให้ไปมื้อนี้คือฟ้าวมาด่วน
ว่านี่มันโดนแล้วมันสิลายดิ
เอา
เขียนไว้แล้วมันสิลืมมันเนาะอันนี้
เป็นจังใด
ย่านเริ่มว่าทั่วไป
กันลืมนี่
เอาบ่ลืมดิเพราะว่ามันของกะมื้อสองมื้อนึงแม่พ่อ
เบิ่งจอดให้แน่เด้อสิไปอาบน้ำเด้อ
นะ
เป็นจังใดมันได้คักอีกแล้วบ่ย่าน FC บ่ถูกบ่
ได้จบแล้ว จุดแล้วทูบก็ได้
ฮะ
จุดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว
ได้เลขใดมา
เอา
หืม
ทูบจุบแล้วบ่มื้อคืนวันพระบ่
แม่น
โอ
วันพานน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
้
ตอนนี้
ก็เลยฟ้าวมาด่วนเลย
เขียนไว้อยู่ในเหลี่ยมนั่น อยู่ในเหลี่ยมนั่นเขียนไว้เหลี่ยม อยู่ในหัน
เมื่อคืนนี่พ่อขึ้นไหวเนาะ
วายแล้วหมู่บ้านนี่
มันเป็นวันพระ
ย่ำเศร้าวันพระเออมันมือแปดคำ
จ้ะ อ่า
นั่นแหละ
ก็เลย
ได้เลขทูป366งวดนี้
ฟ้าวมาเลย
เขียนไว้แล้ว เรียบร้อยแล้ว
อืม
เออ หมู่บ้านก็เบิ่งมั่วอยู่บ้านอยู่หนองย่าง <laughs> ว่ามาหาสิมาซื้อใบตรวจลอตเตอรี่ทั้งหมดนี้สิได้บ่ได้
วันนี้พ่อก็เลยฟ้าวมาหามื้อนี้ อ๋อสิมาหาลอตเตอรี่
ซื้อใบตรวจ
อ๋อ
เขามาขายไปเพิ่นเนาะ
โอ้ใบตรวจ โอ้ว่าท่านตรวจบ่หมดผู้ใบบ่
บ่ บ้านตรวจอ่ะ เบิ่งแต่ตัวมันถือซั่นน่ะ43 <laughs> ตอนนั้นบ้านตรวจ
อ๋อหัวแต่ว่าเลขท้ายสองตัวที่ได้รางวัล
ตัวใดก็พ่อเลขทูบย่ำ
ฮะ
ตัวใดก็เลขทูบ
366
366
ก็ซื้อ663นวดโตดเอา คันบ่อยากขยาย <laughs> คันบ่โตดก็ซื้อ363 36นวด เท่านี้
เอา
ที่ใด มันน่ะ
ป่ามาแบบด่วนๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แต่ตัวเลขที่พ่อปล่อยอั่นต่องวดเมื่อ วันที่1 16เลยนะ
อยู่นำกัน เนี่ย
พ่อยังมั่นใจคือเก่าอยู่แม่นบ่พ่อ
มั่นใจเก่า บ่ได้หนีเรียนให้อยู่ล่างเรียนให้อยู่ล่างคือ89เรียนให้แล้วนะ
เงินใหายอยู่ล่างคือ89 โตเดียว
แม่นตัวเดียวเด้อ ตัวนั้นละมักคัก
เป้าหาลอตเตอรี่ไว้เลยบ่พ่อ
86 89 87นี่ล่ะ
ยายเปิดเสียงสมบ่
ก็หาลอตเตอรี่ว่านได้ขายได้เขา
ฝันบ่นี่พ่อฝันบ่
ฟันต้องวัดเกื้อสร้างมันให้นอนอยู่ไสก็ว่าคักมากวน เอาอันง่วงมันน่ะดังมันน่ะเนาะขึ้นไปนอนเทิงหลังคาก็แง่สังกะสีไปใส่ตีนพุ่น
อืม
แง่อยู่เสีย เลยสวนมันมันคือมากวนเสียเดิน ยิ่งมันก็น่าสร้างเด้อ สร้างปืนพวกขากันล่ะ
อืม
มันเลยแล่นลงทงหน้าพุ่นมันบ่ขึ้นมาเลยเลยผมเมียสิเด้
ฝัน อืม ฝันเห็นสร้างสั้นตีไปเลขตัวใดล่ะ
มันเลขอยู่สูงนั่นแหละ
สร้างมันก็เป็นเก้าตัว
แต่อยู่สูงนอนเทิงหลังคามันก็ไปแง่เนาะ
อืม
สร้างเขาก็ว่าเป็นเก้าแต่เลขฝันเห็นสร้างมันมี77กับ11เลขสร้าง
เก้ายัง อืม
อ๋อเรียกอันทำนายฝันน่ะ
แม่นบ่มันทำได้สร้างเลขฝันเห็นสร้างสร้างมันในน้ำใดนะ
ครับ อืม
ในน้ำสร้างมัน 77 11นั่นล่ะ เบิ่งในตำราเนี่ย
กับพอดีที่พ่อเว้าเมื่อปล่อยไปขันโซ่ไว้กัน
ทำนาย
ก็มาแม่นบ่พ่อ
แม่น8ตัวเดียวนี่ล่ะ
แปดตัวเดียวนี่
ซื้อหยังไงติด8งวดนี่
ลามโซ่ไว้ก็ขาด
ขาด ขาดมา <laughs> เบิ่งมันสิแม่นบ่
บัดนี้ พอปล่อยแนวทางให้ไปแล้วให้ FC ไปแล้วมาฝันเห็นช้างอีก
ครับ แม่นฝันต่องวดเด้ เมียบ้านไปนอนอยู่หั่นก็ฝันยังขึ้นเลย
ค่ะ ฝันยังมาขึ้นแต่ว่าเลขนี่พ่อเลขออกปุ๊บพ่อให้ปั๊บ
ฝันสร้างมาไปแง่น่ะ แม่น
แล้วบัดนี้กลับไปยามมื้อแลงไปนอนฝันเห็นช้าง ดำ
มันกวนนั่นน่ะขึ้นไปนอนทางหลังคาบ่เป็นเฮียนใหม่จังซี่เป็นเฮียนเก่าแต่สมัยเก่าเนาะ
ค่ะ
เฮียนสมัยเก่ามันจะเฮียนสูงหมดทางตารางเพิ่นผูกงัวผูกควายนั่นบ่ล่ะ อันเพิ่นนั่นจัก ตกมันจักมันหยังมันเอาง่วงกันแง่ขึ้นมานอนทางหลังแง่แง่น้ำตีนน้ำขาเนี่ย ศูนย์เราบ่ค่อยนอนบ่ ขึ้นมาหลีทางหลังคามันก็นำมาแง่นอนซั่นดอกว่า สิยิงมันนี่แหละมันเล่นแล่นลงตรงหน้าเล่นหูเมียซั่นนี่
อืม
นั่นล่ะมีเท่านั้นความฝัน
มันจะสิบ่เป็น89ซะบ่
ก็นั่นแหล้ว
อืม9889
ครับ
บ่มักบ่
มักอยู่ล่างนั่นแหล้ว
อืม 9889
เพราะมันแง่ทั้งล่างไปใช้บุญเนาะ
ครับ ได้มัก9889
ครับอยู่ล่างแต่ว่าให้บวกคือเก่า
ครับอยู่ล่าง ครับ
แรกมันสิว่าสิมาสูงงวดนี่ ตัวร่องมันก็มี7กับ8
ก็มี 87นี่ล่ะติ
โอ้ เออเนี่ยตัวร่องมี7กับ8กับ9 3ตัวเท่านี้
อืม
เด่น8ร่อง7กับ9วางซั่นเลย ให้ร่องไว้ซื้อนั่นแต่ว่าเด่นตัวเดียว คือว่าหันเด่น4เนี่ย ว่ามันคันไว้ก็ขาดมากยังบอกคักแล้ว4น่ะ คักว่าซั่นออกมาก็มี4เลย
วันนี้ก็คือเก่า
คือเก่า อันเลขเด่นนี่สูตรของพระนี่นะน้ำเพิ่นบ่ให้บอกน้ำชื่อเพิ่น
บูนิรนาม
เพิ่นสอนให้ ไปพ้อกันโดยบังเอิญนี่สอนให้ เอาว่าพอออก เลขเด่นตัวเดียวเอาสิเด้อว่า เพิ่นเลยสอนให้ เขียนปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเอาสิรถ ไม่ก็บ่พลาดจักงวดเนาะให้มารถคอยแต่เลขออกแล้ว เพราะว่ามันสิได้เลขท้าย เลขท้ายสองตัวล่าง เอาไปเฮ็ด กันท้ายสองตัววนเข้ามาสู่อุบล
เอาตามนี้เด้อพี่น้องทางเพจครับผม
สองตัวล่างมันสิออกมาตัวเด่นมัน เด่นปั๊บได้รวดวันเนาะบ่พลาดจักงวด
อืม
แต่เฮ็ดมาอยู่นี่ งวดออก82 ออก82มันเลขล่างบอกตัวเดียวเนาะ คือ67รถออกมาก67รถงวดน่ะไปปล่อยวัดน้องตาลน่ะถึกทั้งบนทั้งล่างงวด <laughs> ปล่อย82กับ67 82กับบน67อยู่ล่าง บ่ได้กลับพร้อมเนี่ย เอาว่าคนโคราชนี่ก็โทรมา โทรมากบ่มีหยังดอก พ่อบอกเนี่ยเสียค่าขนมมิดจัด <laughs> โทรมาเสียเดียวเนาะ แล้วก็สิบ่รับอีกเด้อสิว่ามาตัวสิว่า บอกถึงทั้งบนทั้งล่างเนาะ บอกตัวเดียวพร้อมนี่บ่บอกหลายตัวดิ งวดนั้น
ก็สรุปมาเมื่อนี้มาย้ำตัวใดก็พ่อ
ย้ำตัวเลขธูปมื้อนี้ เราเอามาเข้าสู่บนที่เขาเลขธูปก็ได้จุดธูปได้366
เลข 366
ครับตัวเดียวตัวนี้ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าเลขที่ให้ไปต่องวดก็ยังคงไว้คือเก่า
คงไว้คือเก่า
มาเพิ่มเติมคือเลขธูปเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขธูปพ่อเนี่ยได้365เนาะ
เนี่ย ครับ
พอเมื่อว่านี่เป็นวันพระพ่อก็เลยจุดธูปได้366
นี่เสือเขามาเพิ่ม เลข
ค่ะ
ที่มาปล่อยใหม่เนี่ย
โอ้มันหลายพ่อเอาลงซะมันหลาย <laughs> เอาตามที่ปล่อยไปเนาะ
มันก็มีอยู่ สี่ตัว
366กันระวังเด้อค่ะ FC งวดที่ผ่านมาพ่อเราจุดธูปได้365คันกลับหัว6กับ9ก็จะเป็น395ตรงๆงวดที่ออก9119นั่นกับจุดธูป
ครับ ครับจุดธูป
ตรงกับเลขสูตรอุบลเนาะ
ครับ
งวดนี้พ่อ ได้366กันระวัง 399บ่พ่อ
มันว่า บ้านนั้น งวดแรกจุดธูปได้799เห็นบ่ ก็บอก91 91มันก็ออก91รถมัน
แล้วก็ออก979
มันก็ออก097นั่นเด้ งวดปีใหม่ก็จุดธูปได้คือเก่าบัด จุดธูปมาปล่อยตัวเดียวนั่น799นี่เห็นบ่
แสดงว่าเลขธูปนี่บ่ท่านพลาดจักเทีย
บ่ทันพลาดจักเที่ย
วันนี้
งวดนั้นนะครับ งวดมันออก7ออก272เนาะ บัดนี้โอ้ยปู่นี่เห็นได้สิได้อีกเนาะปู่บอกแม่นเนาะ พอเด้อบัด งวดรุ่นมามันก็ได้872เนี่ยเลขออกมากับ872เลขล่างออก 03งวดนั้นเห็นบ่
ค่ะ เอาให้จับตามองเลขธูปพ่อปรีชาไว้นำเด้อค่ะ FC
บัดนี้เจ้าของก็บ่ถือเด้บ่เสียปู่เนาะ ไปซื้อ278ได้ตัวสิ นั่นงวดนั้น <laughs> ซื้ออยู่แต่ว่าเสียอยู่แต่ว่า มันออกแล้วเด้ปูน72มันออกอีกอยู่เบิดออกมาก็72ตัวเก่า
เอางานเลขธูปนี่แน่นอน
นี่แสบบ่ ครับแน่นอน
เลขธูปปู่เนาะค่ะ
ครับ อ๋อเพิ่นสิให้ไปเลี้ยว
ก็ระวัง
ให้ จนรวยเพิ่นว่า
366 399หรือ369กลับหัวเลข 6 เลข9 อยู่หั่นล่ะเนาะค่ะ
ครับ บ่ได้ขอว่า เอาไปสู่งวดเด้อให้ลูกหลานเนี่ยมีอยู่มีกินเด้อปู่เอ้ย แล้วก็บอกว่าเอาให้รวยเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
โอ้
วางซั่น
พ่อขอแค่ขอให้มีอยู่มีกินตะปูว่าเอาไปให้รวยเลย
แม่น
ปาด
ให้เอาซื้อไปเรื่อยนะเพิ่นสิให้ไปเรื่อยนะ
ค่ะ
บ่ว่าสิให้ สิให้งวดนี้สิเศร้าบอกบ่แม่นมันบ่แม่นเล่าบอกเป็นเลขธูปพุ่น
ค่ะ ค่ะ แต่
แต่มันสิเข้ามาหันรถ
ค่ะ
อธิษฐานแล้วมัน
เอาฟันให้เนี่ยพ่อ ฟันให้นะ
ฟันเลขล่างก็ มี89กับ86 87นี่ล่ะ
เลขล่าง
แม่น อันเลขบนก็ดิ ฟันให้85 86คือเก่านี่ล่ะเดียวนี่ล่ะอ้อมอ้อมมาอันเลขธูปก็จะ663นี่ล่ะ
663
3663นี่ล่ะ
366นี่เนาะพอเนาะ
ครับนี่ล่ะ นี่ล่ะมันก็เข้ามากับสู่บนที่เขาน่ะ
ค่ะ
ฟันเน้นสร้างมันก็น้ำสร้างมัน เลขน้ำสร้างมันเป็น77กับ11มันมาตองคือเก่าวัน
อ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อปรีชานะคะ
ครับ มันมีเท่านั้น
มักกะ
บ่หลายดอก
จัดขัดกับพานเนาะค่ะ
ซุ่มวงไว้นั่นล่ะซุ่มขีดเส้นใต้ไว้นั่นล่ะ ให้เน้นแน่นะ
อ่ะพิจารณาเบิงเด้อ FC ขันมักน้ำพอกะจัดขันบ่มักกะพานนะคะ
ครับ นั่นน่ะ
อ่ะขอบคุณอีพ่อเด้อจ้า
ครับครับครับ เอาให้โศกๆมันๆเลยปังๆให้เขาน่ะ
สาธุ
มาจะใส่ก็ได้ผู้เพิ่นก็สิจับไว้ให้แล้วล่ะ คอยเอาไปทีเล็กทีน้อยอย่าให้เฝ้าด้วยทีเดียวเถิด